สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ผัดมาม่าฝีมือน้องแพรวครับ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่าผัดนะฮะ นี่ฮะ หิวทุกคน วันนี้ไปกินหมูกระทะมาแต่ไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะมีเพลงฮะ ก็เลยกลับมาสักพักนึงก็พาไปซักกัน กลับมาหิวอะตัวกินผัดมาม่า น้องแพรวก็เลยผัดมาม่าให้กิน เอาที่ผักที่มีอยู่ตู้เย็นฮะ ของที่มีอยู่ในตู้เย็นมาผัด น่ากินมาก แล้วก็นี่ครับ ไข่ดาวด้วย เอ๊ะ แต่ไข่ฟองนี้คือแตก
หนูทำแบบเปลือกไข่มันไม่ได้ออกอะค่ะแล้วมันร้อนแล้วหนูก็เลยแบบสะดุ้งมันก็แตก
อ๋อ แล้วก็มีกิมจิด้วยจ้า กิมจิจะมีติดตู้เย็นเลย ตุนชอบกิน แล้วนี่อะไรครับเนี่ย คือมีสาหร่าย
ก็เอามากินห่อนี้ไงคะ
โอ
ลองกินดูนะแล้วก็ห่ออันนี้ด้วยแต่ปกติมันจะมีเยอะมันจะมีไก่มีชีสแต่ว่า
้
เรานี้ของที่มีแค่นี้อะ
เมนูของในตู้เย็นนะทุกคนง่ายๆ มากินกันครับ
สวัสดีค่ะ
มุมเดิมของเรา น้องแพรก็จะหน้ามันๆหน่อยนะ
<laughs>
เพิ่งผัดมาม่าเสร็จ
คือตาแบบเดี๋ยวคงจะหลับง่วงอยู่ค่ะนิดหน่อย
แต่แบบคือง่วงครับ โอ้น่าสงสารแท้
เขากินแล้วนะ
กินเสร็จแล้วก็นอน โอเคครับ
ถ้ากินแล้ว
เป็นไงเนาะ
มันก็จะออกเค็มๆหน่อยเพราะที่รักชอบเค็มๆคือเขาห่อสาหร่าย แต่ปกติต้องเป็นสาหร่ายที่มันใหญ่กว่านี้ อ๋อ ตาหลุดว่ายังง่วงอ่ะง่วงอ่ะ
ง่วงง่วง จะชิมค่ะ ไม่เผ็ดใช่ไหมครับนี่
ไม่เผ็ดค่ะ
เดี๋ยววันไหนจะผัดมาม่าปลากระป๋องให้ชิม แบบเผ็ดสะดุ้งเลย
หืม อืม ทำไมที่รักไม่บอกว่าเขาก็ลืมปลากระป๋องไปเลย ทำไมที่รักไม่บอกว่าใส่ปลากระป๋องด้วย
ไม่หลังไม่หลังนะครับไม่กิน
จืดไหมคะ
กลมกล่อมครับ
ไม่จืดไม่เค็ม
กิมจิ
อืม
เอาไม่เอาไข่แตกให้เขา
ไม่ไม่กินไข่อันนี้เขาทำให้ที่รักกิน
นี่ฮะ
อร่อยไหมคะเขาหั่นชิ้นใหญ่เกินไปไหม
ได้ครับ มาทุกคน มื้อนี้มาม่า
เดี๋ยวซื้อชีสมา นะครับรู้สึกเราไม่ชอบกินชีสเพราะเลี่ยน
กินได้นิดหน่อยครับ กินชีสได้นิดหน่อย เอามะนาวมาทำอะไรเนี่ย มาบีบเพิ่มเหรอ
ไม่ แล้วแต่ที่รักอะถ้าที่รักชอบเปรี้ยวหรือเค็ม ที่รักกินซอสไหมล่ะ
ไม่เอาครับไม่เอา
เขาว่ามันจืดนะ
อันนี้กินผักทุกคน อยากเอาอะไรไหมครับพี่หยิบให้
นี่ค่ะ อืม
นี่คีบตะเกียบไม่เป็นนะดูเขาคีบตะเกียบดิ
เขาก็กินไม่เป็น ต่อไปเราจะย่างให้รักกินแบบหมูย่างเกาหลีกัน
มันมีกิมจิอยู่ก็อับนึงเลยทุกคนแต่น้องไม่หนามา ไม่ได้ถ่ายให้เลย
ก็อร่อยนะรักนะ
ขอบคุณครับ
อร่อยไหม
ป้าที่รักเขากินไข่ไม่ได้ เขากินไข่ไม่ได้ตอนเนี้ย
เอ้ยแล้วหยอกหูเนาะ อันนี้เขาขอโทษเขาก็ลืมไม่รักไปเลยอ่ะไม่เป็นไรเขากินเองก็ได้ เฮ้ยเขาลืมทำไมเขาก็ต้องแค่ลืมวะจะโกรธไหมเขาลืมอ่ะ
ไม่โกรธเขาจะโกรธทำไม
เขาก็ลืมหมดเลย
แตกไหมเอา โอ้โห
ต้องย้ายกลับค่ะ ลืมพี่ตุนทานไข่ไม่ได้ เอาเปลี่ยนน้ำหน่อยขอโทษนะคะ
น่ากินมากเลยเยิ้มๆอ่ะ ฝรั่งทำไข่กับน้ำปลากินไงเขาอยากกินมากเขาไม่เคยทำ
ค่ะ
ทำเป็นไหม
เขาคิดว่าเขาทำเป็นอยู่นะ
เห็นคนทำในคลิปเยอะไหม
ไม่เกินความสามารถค่ะ
ไม่เกินความสามารถ
ทำเป็นก็ YouTube
ทำไม่เป็น
ตาเขาเหมือนเหนื่อยจริงเนาะ
เออเรื่องเหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยค่ะ แต่ง่วงยังหน่อยแต่ไม่เป็นไร หน้ามันมาก
ไม่ง่วงได้ไงตอนนี้ตี3ครับ ตี3
เขากินมีให้เรียกก็ได้
ขอบคุณครับ
ซุปกิมจิเดี๋ยวเขาทำให้กินใส่กระดูกหมู
เนาะใส่แบบมันมีน้ำแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะของกิมจิ
เดี๋ยวเขาซื้อกระดูกหมูมาไว้
เดี๋ยวเขาจะกินแบบ โคเรีย แต่ที่รักว่ามาม่ามันจืดไหมคะ
มันก็ไม่จืดนะครับ
มันก็อืดเขาว่าจืดอยู่นะ
ไม่จืดนี่กับกิมจิพอดีไหม
ตอนนี้เขาชิมใช่ไหมเขาว่ามันจืดอ่ะ อุ้ยอรรถรสอรรถรส
ไม่จืดก็ไม่เค็มเกินไปอ่ะ
อื
กลมกล่อม
ม
นะครับ
ถ้าอยากกินจืดก็บอกนะ
ลองกินอันนี้อ่ะแบบญี่ปุ่นเกาหลี
หาได้
แต่พี่ครับเพิ่มความเผ็ด
แต่มันไม่เผ็ดนะคะใช่ไหม ถ้าที่รักตำเขาคิดว่าที่รักต้องตำพริกแน่นอนเลย
ไม่ถ้าเกิดเขาทำเขาจะใส่พริกป่น
พริกป่นเหรอ
ผัดมาม่าปลากระป๋องอ่ะ
อ๋อเขาไม่เผ็ดหรอ
อะไร
เดี๋ยวว่าจะ กระเด็นขอโทษค่ะ กระเด็นกระเด็นมีความอร่อย
ตกใจหมดคิดว่าอะไรไหม นี่ กิมจิครับกิมจิครับนี่ค่ะ เราจะใส่กิมจิด้วยนะครับ จริงๆก็ห้ามกินผักดองนี้นะแต่ว่านิดหน่อยไม่เป็นไร เราจะห่อแบบ
มันต้องมีผักกาดด้วยค่ะ มันก็มีหมู หมูทอดหมูย่างอ่ะ เห็นไหมคะ อืม
อร่อยแบบแปลกๆน้ำพากินทุกคน
หนูชอบกินอะไรนะคะ หนูคิดว่ามันอร่อยดีนะ
สาหร่ายระบายลูสุทอ เผ็ด โอ้ย เผ็ดครับ แสบเลย
เห็นไหม หน้าเขามันมากเลย
ถ้าจริงล้างไปจนผัดนี่มา ผัดมา ขอบคุณครับมาเลยทุกคนมาม่า
ถ้ากินกุ้งนะ
กินเสร็จก็พักผ่อน
พอ มันไม่ค่อยเยิ้มๆเนาะถ้าเป็นปลากระป๋องที่รักผัดมันต้องเยิ้มๆแน่นอนเลย
เราทำให้กิน
ใช่ไหม โอเค
บอกเลยว่า
อร่อย ใช่ไหม
อย่าร้องไห้
มันเผ็ดเหรอคะ
ผัดมาม่าปลากระป๋องในตำนาน ต้องกินให้ได้นะ เพื่อเขาพาเราไปกิน
นะคะ
ส้มตำพริก100 เม็ดไหวไหม
ไม่ไหวกินได้ว่าคำหนึ่ง
<laughs>
เผ็ดมากขนาดเมื่อคืนหนูกิน20 เม็ดยังแบบ ไม่ไหวไม่ไหว แสบตูดหมด
แล้วอะไรปากลำบากตูด
อันนี้เขาไม่ได้หั่นให้ที่รักนะกินแบบนี้
ไม่เป็นไรครับไม่เอา พอแล้วพอแล้ว ไม่อยากกินเยอะ อุ้ย โดนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
น้องแพรสงสัยจะไม่ไหวแล้วทุกคน หน้าตาคือแบบร่างกายต้องการปะทะที่นอนมากอะตอนเนี้ย วันนี้ปัดไป ออกไปข้างนอกกับตุนทั้งวันเลย น่าสงสาร
ไหวไหวอยู่
ไหวอยู่แต่ตายไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเขาอาบน้ำมันก็สดชื่นแล้ว
น้ำนอนพักผ่อน
ไม่รักเหมือนกันเลย
ผักครับ ผักกี่ห่อเนี่ย
สองค่ะ
ตาคนแบบไม่ไหวมากเลยตัวเองตาตัวเองแบบน่าเหนื่อยมาก
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยนะ
อืมไม่เหนื่อย
ง่วงมากกว่า
อืม เขาโอเค
ปิดคลิปไว้ทำนี้ดีกว่าครับไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวให้น้องแพรกินไปเรื่อยๆน้องแพรควรไปนอนแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ